สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทุกท่านคงเห็นนะครับเรื่องราวที่อาจารย์สมภพกับผมได้พูดคุยกันมานั้น คงจะเห็นโอกาสแล้วนะครับ โอกาสที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเรานั้นมีเยอะจริงๆถ้าเกิดว่าอาเซียนนั้นกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน อาจารย์ครับ
ครับ
ผมยังมองว่าประเทศไทยนั้นมีอนาคต แต่ในขณะเดียวกันข้างบ้านของเราก็มีอนาคต
ครับ
ประเทศไทยของเราเนี่ยถ้ามาเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันอเมริกายุโรปแล้วก็โดยเฉพาะยุโรปนั้น ยิ่งเห็นได้ชัดว่าฝรั่งเนี่ยออกเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
ตั้งมา 400-500 ปีที่แล้ว
อืม
สิ่งที่เราน่าศึกษาและน่าสนใจคือว่าถ้าอาเซียนเนี่ยเปิดขึ้นมาปั๊บ แล้วไม่มีพรมแดน แล้วประเทศข้างๆอาเซียนของเรานั้น มีโอกาสให้กับคนไทยตั้งเยอะแยะเลย
ครับ
อาจารย์มองตรงนี้ว่าเราจะใช้ไอ้โอกาสตรงนี้ อย่างไร นะว่าเราน่าจะเข้าไปลงทุนน่าจะไปทำกิจกรรมน่าจะทำอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ในประเทศข้างบ้านเรา
อืม
ที่ผมตัวเองมองว่า
ครับ
มีโอกาสมากเหลือเกินอาจารย์มีมุมมองยังไง
อ่า นะก็คือจะต้องออกไปลงทุนออกไปปฏิสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านมากขึ้น คือคนไทยเข้าใจได้นะว่าคนที่ติดบ้านนะเพราะว่าติดเพื่อนบ้างติดครอบครัวบ้างอะไรต่างๆแล้วเมืองไทยอยู่สบายนะฮะแต่ว่าถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยโลกเราเป็นโลกที่มันไร้พรมแดนเราไปรู้เราอยู่ในโลกของ digital economy โลกของโซเชียลมีเดีย นะที่ข่าวสารข้อมูลการติดต่อปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันและกันเนี่ยมันสามารถติดต่อกันได้ทั่วโลกภายในเวลาเพียงแค่พริบตาเดียวฉะนั้น mindset ที่จะต้อง go out แบบจีนหรือว่าออกไปนอกประเทศเนี่ยนะฮะหรือว่าเหมือนกับประเทศอื่นเนี่ยนะจะต้องมีความพร้อมมากกว่านี้นะซึ่งผมคิดว่าพร้อมแล้วเนี่ย ถ้าเราพร้อมเนี่ยแล้วเนี่ยเราจะได้ประโยชน์มากครับ
อาจารย์มีข้อแนะนำอะไรไหมว่าเอ๊ะเราควรจะต้องระวังยังไงเราควรจะต้องเลือกธุรกิจธุรกรรมด้านไหน
คือเรื่องแรกต้องเปลี่ยน mindset คือเรา ไม่ต้องเป็น global citizen แบบสิงคโปร์อย่างน้อยให้เป็น ASEAN citizen
อาเซียน
ประชากรประชาชนแห่งอาเซียน
ครับ
นะครับแล้วก็ดูซิว่าอันไหนที่เรามีความถนัดนะปกติเราก็ผลิตเพื่อส่งออกไปนะครับหรือไม่ก็รับคนของเขามาผลิตอะไรพวกนี้นะฮะนะครับตรวจสอบดูแล้วเนี่ยเรารู้ว่า ด้วยขนาด การเปิดเศรษฐกิจนะด้วยระดับขั้นทางการพัฒนาแบบนี้เขาจะมีพฤติกรรมการบริโภคแบบนี้มีไลฟ์มีแบบอย่างในชีวิตแบบนี้นะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราจะผลิตอะไร หรือว่าค้าขายอะไรถึงจะสามารถที่จะปฏิสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างแนบแน่นขึ้นเนี่ย
ครับ
ต้องไปดูเป็นราย sector โดยเฉพาะอย่างยิ่ง sector ที่ใช้แรงงานเข้มข้น นะแรงงานที่ต้องใช้ที่ดินเยอะๆนะฮะพวกนี้เราคงจะลดทอนความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบลงนะ
ท่านผู้ชมครับนั่นเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ผมกับอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์ได้พูดกันมากว่าเดือนเลยทีเดียว ผมเชื่อนะครับว่าทุกท่านถ้าได้เห็นได้เข้าใจเรื่องราวทุกตอนทุกเรื่องที่เราพูดคุยกันมาแล้วนั้น ภาพต่างๆในอนาคต ของอาเซียนก็คงจะเด่นชัดขึ้นขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเราสวัสดีครับ